สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอีกรอบจ้ะ EP 2มาแล้วค่ะ ถูต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ พาแม่บัวทองมามัดหลักมัดในป่านะคะ พาแม่บัวทองมามัดในป่าจะยังไม่ถึงหลักมัดนะคะ จะถึง รอบนี้น่าจะถึงนะคะ รอบนี้น่าจะถึงจ้ะดูทางไปมัดของเรานะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะ อันนี้เป็นป่าดงผู้ดินนะคะ ที่ท่านเห็นขณะนี้จ้ะป่าดงผู้ดินนะคะ <laughs> แวะเบียร์หลายทางนะคะ คุณบัวทองจ้ะ ท่านเห็นขณะนี้แม่บัวทองจะเอาไปลูกลา จ้ะ จ้ะ โอ้ โอ้ โดนโดนโดน มาทองมาเยอะๆปัญญาเยอะ ยังพ่อยังตัดใจจากโคลนไม่ได้ อันนี้เล่นโคลนนะคะ เล่นโคลนอย่างนี้พรางตัวนะคะ ป้องกันดินป้องกันแมลงจะโอ้โห คุณบัวทองโอ้โห <laughs> พ่อยังพ่อยัง <laughs> ยังพ่อยังเดี๋ยวหนูหาปลาให้พ่อด้วยถ้ามีปลาเดี๋ยวจับให้ค่ะบัวทองว่านะจ๊ะโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ค่ะโอ้จำได้ไหมพ่อ จำได้ไหมจ๊ะนี่ใช่จ๊ะ มันจะทำพ่อ จ้ะโอ้โหโอ้โห โอ้ภูมิใจนำเสนอจ้ะนี่ พาไปประกวดไหมลูกสาวโอ้โห เห็นโคลนจะ เห็นโคลนลายทางนะคะ แวะเบียร์เก็บเบียร์ลายทางตลอดนะคะเรื่อยๆจ้ะ โคลนตรงไหนเดิน ก็เอาใส่ตัวตรงนั้นนะคะเรื่อยๆจ้ะ คุณบัวทอง โอ้ย้อนแสงก่อน จ้ะ สวยงามนะคะคุณบัวทองจ้ะ โอ้โห โอ้โห ช้างเผือกก็ไม่ปานนะคะนี่จ้ะ <laughs> คุณบัวทอง ช้างเผือกก็ไม่ปานนะคะ จ้ะ ทองทองสุดยอดนะคะ พ่อมีโคลนอีกไหมพ่อ หนูอยากได้โคลนหนูอยากได้โคลนนะคะว่าอาจารย์นี่คุณพ่อคุณแม่จำกันได้ไหมคะ โอ้โหคุณบัวทอง โคลนแค่นี้นะคะบัวทองบอกว่ายังไม่น้ำใจนะคะยังอยากได้โคลนอีกจ้ะยังอยากได้ดินอีกนะคะ พ่อควานน่าจะเข้าเข้าถึง หลักมัดแล้วนะคะเกือบถึงหลักมัดเลยจ้า เกือบถึงหลักมัดแล้วนะคะ จ้ะเตรียมจ้ะเตรียมเตรียมจ้ะ ตอนนี้คือขั้นตอนเตรียมมัดนะจ๊ะนี่ เตรียมเชือกเตรียมอะไร มัดจ้า คุณบัวทอง คันคันนะคะ คันคันจ้ะดินน้ำโดนตัวโดนส่วนไหนของร่างกายก็คันตรงนั้นนะจ๊ะโอ้ยคุณบัวทอง อันนี้ยังไม่พอนะคะบัวทองจะเข้าหลักมัดน่าจะมีการเอาดินขึ้นตัวอีกนะจ๊ะ ดินขึ้นตัวบาง เย็นนะคะเย็นจะเยอะเหมือนดินห่อตัวจะเย็นตลอดวันอย่างนั้นนะคะ นี่จ้ะ
หนึ่ง สอง
คนงามคนงาม เดี๋ยวไปถึงหลักมัดเห็นต้นไม้ก็คงจะถูอีกนะคะ ถูต้นไม้แล้วก็น่าจะเอาดินขึ้นตัวแล้วทีนี้ก็เดินหากินนะจ๊ะ กลางวันสายๆหน่อยบางทีถ้าเงียบๆอย่างนี้นะคะ อากาศดีหน่อยๆคุณแม่บัวทองของเราก็อาจจะมีการ นอนหลับพักผ่อนนะคะกลางวันจ้ะ นอนหลับพักผ่อนนี่คือล้มตัวลงนอนเหมือนนอนกลางคืนเลยนะคะ คุณบัวทองว่าอยู่คนเดียวจะกลัวอะไรวะนะคะ โอ้ยอย่าพาวอย่าพาว
ไป
ไปจ้ะไป เอาเลือกหลักมัดเองไหมคะนี่ <laughs> เอาบัวทองอยากอยู่ตรงไหนเอา ที่บอกนะจ๊ะว่านะคะ เออ พลังช้างสารเอ้ยคุณพ่อคุณแม่ พลังช้างสารนะจ๊ะว่า เดินชมต้นไม้ไปด้วย บัวทองหาย จ๊ะเอ๋อยู่ทางไหน โอ้ มาถูตรงนี้ อ๋อ เห็นไหมจ๊ะ เห็นต้นไม้ โอ้ย คุณบัวทองขอถูก่อนค่ะ ขอถูก่อนจ้ะพ่อ ต้นไม้ขอถูก่อนค่ะนี่ อ๋อ มองเห็นเป็นแม่บัวทองไหมจ๊ะ กำลังถูต้นไม้นะจ๊ะ มาเลือกหลักมัดจ้ะ โอ้ หญ้าพอมีนะคะ หญ้าเยอะอยู่จ้ะ หญ้าเพ็กนะคะ หญ้าเพ็กแล้วก็เป็นต้นไม้ เออ พ่อหนูขอถูก่อนพ่อ เออ เห็นไหมจ๊ะ <laughs> ต้นไม้ ต้นไม้ บัวทองขอถูต้นไม้ก่อนจ้ะ เออ หางเกียง เออ ถูต้นนี้ดีนะคะ ได้ถูหางด้วยจ้ะ บัวทองว่านะคะ พ่อเรียก พ่อเรียก นี่ อันนี้นะคะ หญ้าเพ็กไหมจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ นี่ หญ้าเหมือนต้นไผ่นะคะ ต้นเล็กๆ จ้ะ ในป่าเยอะนะคะ ทองขอไปเนทอง ถูต้นไม้อีกแล้ว ถูต้นไม้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห บนแม่ไปทางบนแม่แล้ว โอ้โห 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 จ้ะ เออ ถ้าเป็นจังได๋นะจ๊ะ เออ ดุดนะจ๊ะ ดุดจ้ะ ถ้าแม่ลูกดุดแม่ก็ดุดนะจ๊ะนี่ มุดใช่ไหมจ๊ะ บัวทองเห็นต้นไม้ไม่ได้นะคะ
แต่เขาอยู่ที่ไหนวะ
บุ้งบงหมอ กลองให้นะ โอ้ มดแดงจ้ะ ฮะ ฮะ อ่ะ ฟังเสียงจ้ะ ฟังเสียง โอ้ มดแดงคุณพ่อคุณแม่ เอาคนงาเฮา เงียบฟังเสียงจ้ะ ได้ยินเสียงช้างร้องจ้ะ โอ้ มดแดง มดแดงเข้า มดแดงเข้าแม่ มดแดงกัดแม่ ไป ไปลูกสาว โอ้ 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 ช้างติด โอ้ เชือกติด อ่ะ เชือกติดเฮ็ดจังใด เออ ดึง เออ เอาละบัดนี้ เชือกติด เพราะเชือกติด อ่ะ ทำยังไงจ๊ะ เชือกติด อ่ะ คุณบัวทองเชือกติดจ้ะ นี่ดูอีกนะคะว่าติดจ้ะ อันนี้ทำยังไงทองเชือกติดละ ไปไหม ไปไหม เออ กินเครือนะคะ กินเครือ เชือกพันอยู่ตรงนั้นนะคะ หลักต้นไม้จ้ะ ดูนะคะ น้องเขาจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสอนจ้ะ ถ้าเป็นพี่ม่อนมามัดอย่างนี้ไม่ได้กินนะจ๊ะ พี่ม่อนของเราออกจะเป็นเหมือนช้าง ช้างบ้านนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้ออกป่าอย่างนี้นะคะ ประคบประหงมจ้ะลูกสาวหล่า แม่บัวทองของเรามัดในป่าอย่างนี้ไม่มีการพันนะคะ ต้นไม้ โซ่ไม่มีการพันต้นไม้นะจ๊ะ พันแต่ว่าสามารถปลดเองได้อย่างนี้นะจ๊ะ ทองจ๋าจะไปต่อหรือพอส่ำนี้ <laughs> ติดนะคะ เชือกติดจ้ะ เพาะเชือกติดเพาะ เออ นะคะ มาพญาเนาะค่ะ เขาว่าอะไรนะคะ พลังช้างสารนะจ๊ะนี่ ของแท้จ้ะ โอ้ ติดตอใหญ่ด้วยนะคะนี่จ้ะ ต้นไม้ เอาเชือกแม่บัวทองติดตรงนี้นะคะนี่จ้ะ อ่ะ ว่ายังไงทอง อาจจะคงจะมาปลดเชือกหรือยังไงจ้ะ อ่ะ ลุ้นจ้ะ นี่ไม่ต้องปลดให้นะคะ แม่บัวทองจัดการเองจ้ะ อ่ะ ไหนว่ายังไง ไปใส่ต่อลูกสาว <laughs> มา น่าใช้เครื่องพอ พอเรียก พอเรียก ไปต่อ ไปต่อ อ่ะ ไปต่อได้ไหมเนาะ เชือกติด สุดแรงเกิดเพราะเชือกติด อ่ะ พ่อหนูไปไม่ได้ อ่ะ ทองทำยังไง กินเครือไม้จ้ะ <laughs> พ่อควาญต้องปลดทางนู้นให้นะคะ พลังช้างสารจ้ะ ว่านะคะ นะเราจะตามช้างไม่ทันบัดนี้ <laughs> มา แม่บัวทองถึงตรงไหนแล้วจ้ะ เออ จ้ะ ติดตามหาแม่บัวทองจ้ะ เออ ทันแล้วนะคะ ทันแล้วจ้ะ โอ้ มาสอดปองในนี่ลูกสาว โอ้ หญ้าตรงนี้เยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะ คะนองนะจ๊ะ คะนอง คะนองอย่างนี้เหมือนว่าเช็คนะคะ เชือกอื่นอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ ส่งเสียงนะคะ ส่งเสียงคุยกันจ้ะ ถ้ามีเชือกอื่นมาเขาก็จะคะนองตอบนะจ๊ะ <laughs> ร้องทำไมจ๊ะ แม่ลูกแม่ แฮปปี้บอ โอ้ แฮปปี้บอลูกสาว อันนี้คะนองอย่างนี้คือการคุยกันกับเชือกอื่นจ้ะ โอ้ย มาจ้ะ หาเห็นแม่บัวทองแล้วนะจ๊ะ โอ้ หญ้าเยอะแยะเลยจ้ะ ตรงนี้ โอ้ เนาะ <laughs> ไปขุดจ้ะ ดุด หาเห็ดนำจ้า ทองหาเห็ดให้แม่นำเด้อ พอได้แกงบัวทองเห็ดนี้ โอ้ย จ้ะ โอ้โห หญ้าเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้จ้ะ โอ้ พ่อควาน ควานมาสำรวจหญ้านะคะ เมื่อกี้หาย เต็มที่ลูกสาว พามามัดข้างนอกอย่างนี้ประหยัดหญ้าในบ้านนะจ๊ะ เราก็ได้คลายเครียดออกกำลังกายคลายเครียดด้วยนะคะ มัดโซ่ยาวจ้ะ ธรรมดาธรรมชาตินะคะนี่จ้ะ ถ้ามัดโซ่สั้นในบ้านก็เหมือนจะออกจาก น้องอาจจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอใจนะคะ โซ่สั้นจะเราหาหญ้าให้เขาได้อยู่แต่ว่า มันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายได้เคลื่อนไหวอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้ามัดแบบนั้นนานๆก็มีการหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ถ้ามัดอย่างนั้นนานๆตอนเย็นตอนเช้าเราก็ต้องพาออกเดินนะจ๊ะเหมือนให้เขาได้ออกกำลังกายคลายเครียดอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือ ถูกใจเขานะคะนี่ธรรมดาธรรมชาติเขาอย่างนี้นะคะ ช้างจ้ะ ถึงเราจะเป็นช้างเลี้ยงแต่ว่าเราก็เลี้ยงแบบอิงธรรมชาตินะคะ อิงธรรมชาติอิงโบราณอย่างนี้จ้ะ มาสำรวจต้นไม้ซะอ๋อ อันนั้นคือกินเครือนะจ๊ะ กินหญ้าที่เป็นเครือขึ้นกับต้นไม้ ผักสามบ่จ้ะ ถูกใจคุณบัวทองนะคะนี่จ้ะ หญ้าเพกนี่จ้ะหญ้าเยอะแยะเลยนะคะนี่จ้ะหญ้า โอ้โอ้ โอ้กว่าไป เรามองให้โอ้ให้เห็นท้องฟ้าเฉย <laughs> ให้จ้ะ ถูต้นไม้อีกแล้วค่ะ ถูจะเอาถูตรงไหนนั่นโอ้โอ้ถูท้องจ้ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านโอ้คุณบัวทองถูท้อง โอ้ต้นไม้ถูท้อง ถูต้นท้องนะคะนี่ นั่นจะต้นไม้ถูท้องนะจ๊ะนี่ ในท้องก็ดูจะหน่อยสินี่ต้นไม้ต้นนี้นะคะที่อยู่ จ้านี่นะคะ ที่น้อง เอาต้นไม้มาไว้ ใต้ท้องนั่นคือการถูท้องนะคะ ใช้ต้นไม้ถูท้องจ้ะ โอ้โหคุณบัวทองของเรา สุดยอด ถูท้องนะจ๊ะถูท้องจ้ะ ยังว่าทำไมโยกหน้าโยกหลังที่จริงถูท้องนะจ๊ะ นี่กอดไว้นะคะกินก่อนกินเสร็จแล้วก็ถูอีกจ้า น่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ถูกใจจ้ะถูกใจ แม่อย่าพูดมากแม่ อย่าพูดมากแม่หนูจะกินหญ้า อันนี้แม่บัวทองถึงหลักมัดแล้วนะคะ นี่ ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งวันจ้ะ กินหญ้า กินหญ้า เบื่อก็ถูต้นไม้นะคะ กินหญ้าอิ่มก็ถูต้นไม้จ้ะ ถูต้นไม้เสร็จก็กินหญ้านอนพักผ่อนอย่างนี้นะคะ ธรรมดาธรรมชาติจ้ะ โอ้ กอดต้น เหมือนกอดต้นไม้ไว้เลยนะคะ นั่นจ้ะ ต้นไม้นี่ของฉันนะคะ แม่บัวทองว่าถูจ้ะ ถูอีก โอ้ หักแล้ว ต้นนั้นหักแล้ว บางทีหญ้าเยอะๆ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะยืนกินให้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะยืนกินตรงนี้หมดค่อยไปที่อื่น ไม่ใช่นะคะ คือเห็นตรงนี้นิดนึง กินตรงนี้นิดนึงก็ไปต่อนะคะ เดินวนไปทั่วจ้ะ ธรรมชาติของช้างนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ากินหญ้าเยอะๆ อย่างนี้กินหมดแล้วค่อยไปที่อื่น ไม่ใช่จ้ะ เดินเลาะตรงนู้นนิดตรงนั้นหน่อยนะคะ ไปอย่างนั้นไปทั่วจ้ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ชมทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้า วันนี้เราส่งแม่บัวทองมาถึงหลักมัดโดยเรียบร้อย โดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูฝากรักแม่บัวทองด้วยนะคะ ฝากรักฝากเอ็นดูแม่บัวทองนะคะ หันไปหันหน้าจะๆ สิคุณบัวทอง ฟินไหม ฟินไหม กินหญ้าป่า ถูอีกแล้ว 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 อาจ้า อาจ้าเอ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า แม่เนยก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ มา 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 โอ้ หญ้าเยอะแยะนะคะ นี่ แม่ แม่ถอย แม่หนูจะกินหญ้า ฟังเสียง ฟังเสียง ยืนนิ่งฟังเสียง น้องช้างหู ใบหูเขาใหญ่ เขารับสัญญาณเสียงได้ไกลนะคะ เขาหูดีจะฟังเสียงได้ไกลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ฝากรัก ฝากเอ็นดูแม่บัวทองของเราด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ